สวัสดีค่ะช่องครูเปิ้ลประถมศึกษาวันนี้จะพาเด็กๆมาเล่นเกมทดสอบสายตานะคะ สายตาดีเท่านั้นที่จะเห็นเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ อ้าวเด็กๆลองดูภาพแรกนะคะภาพไหนที่แตกต่างจากภาพอื่น ให้เวลา5วินาทีนะคะถ้าพร้อมแล้ว 5 4 3 2 1ภาพนี้นะคะเด็กๆทายถูกไหมคะ มาภาพที่2กันเลยค่ะ ภาพที่2เป็นก้อนเมฆสีฟ้านะคะเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าภาพไหนแตกต่างจากภาพอื่น 5 4 3 2 1เด็กเจอไหมคะ มาดูภาพต่อไปนะคะภาพที่3เป็นตัวการ์ตูนสีม่วงตาเดียวเด็กๆลองดูสิคะว่าภาพไหนแตกต่างจากภาพอื่น 5 4 3 2 1 เจอกันหรือยังคะ เฉลยแล้วนะ เด็กทายถูกไหมคะ ต่อไปเป็นภาพก้อนเมฆนะคะภาพที่4พร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ ก้อนเมฆสีชมพูปนสีแดงส้มภาพไหนแตกต่างจากภาพอื่นคะ5 4 3 2 1 เด็กเจอไหมคะหาเจอไหม เฉลยแล้วนะคะภาพนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูภาพที่5กันเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ภาพที่5มองดูคล้ายๆกันเลยใช่ไหมคะภาพไหนนะแตกต่างจากภาพอื่น เจอกันหรือยังคะ ให้เวลานะคะ5 4 3 2 1เฉลยแล้วนะเด็กๆทายถูกไหมคะ ต่อไปเรามาดูภาพที่6เป็นรูปห่วงยางน่ารักน่ารักสีส้มภาพไหนแตกต่างจากภาพอื่นนะคะ5 4 3 2 1เร็วไปไหมคะเด็กๆทายถูกไหมคะภาพข้างล่างนี้เอง ต่อไปเรามาดูภาพที่7กันนะคะ ภาพไหนนะแตกต่างจากภาพอื่นภาพนี้มีจุดแตกต่างอยู่2จุดนะคะให้เวลา5 4 3 2 1เฉลยเลยนะคะเด็กๆทายถูกไหมคะภาพที่7มีอยู่2จุดนะคะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูภาพที่8กันค่ะภาพที่8เป็นรูปดอกไม้สีส้มมีดวงตา มีปากด้วยนะคล้ายๆอะไรเอ่ย คุณครูว่าคล้ายๆสิงโตเนาะมีภาพแตกต่างอยู่2จุดนะคะภาพไหนคะเด็กๆช่วยกันสังเกตนะ 5 4 3 2 1 ไปกันเลยค่ะ เด็กทายถูกไหมคะ ตรงนี้แล้วก็ข้างบน ต่อไปภาพที่ 9 นะคะ เด็กๆมาดูสิคะว่าภาพไหนแตกต่างจากภาพอื่น ภาพนี้มีจุดแตกต่างอยู่ 3 จุดด้วยกัน พร้อมแล้วนะ 5 4 3 2 1 มองทันไหมคะ เฉลยแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะที่เป็นจุดแตกต่างมีอยู่ 3 จุดนะคะ 1 ที่ 2 แล้วก็จุดที่ 3 นะคะ เรามาดูภาพที่ 10 กันค่ะ ภาพที่ 10 ก็มีจุดแตกต่างอยู่ 3 จุดนะคะ เด็กมองทันไหมคะ ให้เวลานะ 5 4 3 2 1 เฉลยแล้วนะคะเด็กๆ เป็นยังไงหาเจอไหมคะ ตรงนี้นะคะข้างบน แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มองทันไหมคะ อ้าว คราวนี้ช่องครูเปิ้ลประถมศึกษานะคะ ฝากเด็กๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณสื่อดีๆจาก Canva นะคะ แล้วก็ช่องวิดีโอ YouTube นะคะ เด็กๆคะสำหรับวันนี้ครูเปิ้ลประถมศึกษา ไปก่อนก็แล้วกันเอาไว้พบกันคราวหน้านะคะ คุณครูเปิ้ลจะเอา ดีๆสนุกๆน่ารักน่ารักทั้งความรู้ทั้งความบันเทิง มาสอดแทรกให้เด็กๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ